มาครับมื้อนี้ตำบักหุ่งในตำบักหุ่งถาดใหญ่หนึ่ง แล้วก็ผักสลัด ปลูกเองแม่นบ่ยาย ไปปลูกเลย แม่ปลูก
แม่
แม่ปลูก กินอย่างเดียวเนาะผมตอนนี้ปิ้งหัวใจหมูนี่อู้กำลังกวนตรวจเลยเอ้ายายแบ่งกัน ตัวนี้ให้ลูกตัวนี้ให้แม่ อ่าโอเคมา
มีการแบ่งกันนะ
ตัว
ฮ้อนฮ้อน ยังร้องๆอยู่เลย มันก็ส้มตำเขากันดิ
เอาดิล่ะ
ว่าไงบอก
โอ้คำใหญ่แห่งเลยนะคำเพิ่นทำนี่เนาะอ่ะแม่ก่อนแม่ก่อนตะกี้แม่ แม่ป้อนเนี่ย
ทำไงเว้ย ไม่จะพอทำไงมันเหรอ
คำที่สองเบิ่ง
จวดต่อ
บ่เผ็ดปานใด ใส่จักหน่อยเนี่ย
เจ็ดหน่วย
อืม
เฮ็ดได้
อืม นัวขนาด
ตรงนัวตรงห่วง
สม
เปรี้ยว นัว
ผู้สร้างตำสมนะมึง
อะ ง่าเครื่องเครื่องสี่ เครื่องนัว แล้วเผ็ด สอง
แซ่บอยู่บ่ล่ะลูกป้อน
เสียบ
<laughs> บ่ได้ยำเนาะ
ขำขำใหญ่
<laughs>
เนื้อจ้าสดเนอะ
ใส่ผักน้ำใหญ่
กินเบิด เก็บมาไทยกินเบิด อันเหนียวบ่สดบ่เสียนะ
มันบ่ขมตัวล่ะบ่ขมแห้ง
ส่วนใหญ่อะปลูกในเดือนกว่า
แก่
มันนานมากสามสิบสี่สิบหมื่น เอากินเบิด
อืมผักกาดห่อเจ้า
ออกหลายเบิด
ผักปลูกเอง ปลูกเองกินเอง ตัดมาแล้วสิเบิดแล้วครับบัดนี้เหลือครึ่งละ แซ่บหลาย หัวใจหมู ว่าวะ ไม่เห็นแบบนี้มันจะเป็นแต่เสียบนะ
ตอนนี้
เพราะว่าคือยังเขานี่นะ
อืมเมียงเขาเอิ้นเมียง
เออ
เมียง แต่หมูตำ
นี่
มันคำใหญ่นะมันบังใหญ่บ่
อืม
ต้องบังมันตอนนี้นะ
เจ็บพวกเราว่ะ
ยุ่งเลยบ่
ผมว่า